สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรากำลังจะไปเอาน้ำที่บุละกอบ้านขาม รถน้ำเกิดอุบัติเหตุ
ได้เหรอ เอาแกนั่งไปในรถเหรอ
รถที่ไปเอาน้ำมาพลิกคว่ำอยู่
ก็ขับเอง
เป็นอะไรไหมคะ
คันส่งขาด
เป็นอะไรไหม
เราเรียกยังอ่ะเรียก
มีรถพยาบาลอะไรมายัง
อ๋อ
เรียกแล้วใช่ไหม โอ้ ค่ะตอนนี้รถกำลังลงมาดูอยู่
เรียกรถพยาบาลเรียกหลานดู
ดูคนเจ็บ ไม่คว่ำเลยค่ะเป็นรถเป็นอะไร
คันส่งรถ
คันส่ง มันพอเขาโค้งมาตรงนู้นมันวิววิวเอ้าทำไมมันเบาวะ
โอ้ จ้ะโอ้
ค่อยประคองมาประคอง
ขาเป็นอะไรไหม
เดินไม่ได้
อู้เลือด โอ้ เจ็บเลย ไอกระดูกอะไรเป็นอะไรไหม
ไม่น่าจะเป็นไรเพราะว่าผมโอนตัวลอยเอาไว้ก็
อ๋อนี่โอ้โหนตัวไว้
ที่ก็เดินมานี่ได้อยู่
โอ้
เดินได้อยู่แต่มันปวด
ดู นี่ไปเอาหน้ามาเอามาสองคน
เดี๋ยวน้ำจะให้งัวไม่ถึงงัวเลย
อ๋อเอาหน้าให้งัวไม่ถึงงัว
เบี่ยงไปซื้อข้าวสารก่อน
อุ้ยมันหนักกันเนาะ
ผมมันหลุดลงมาเลยเนาะ
มันหลุดเลยป๋า
มันหลุดมันเลี้ยวไป
พังลงมาเลยอ่ะ
หัวมันหักลงมามันลงมาด้านนี้ถ้ามันไปด้านนู้นก็คือช่วย
โอ้จ้ะ โอ้นี่ค่ะพังเลยค่ะดูค่ะ คันส่งขาด โอ้โห ทะเบียนอะไรเนี่ย9097เดินได้นะเดินได้นะ เดี๋ยวรถพยาบาลมา นี่ค่ะท่านผู้ชมดูค่ะ
ถึงขาออกจากไอ้นั่นไม่ทัน
ระหว่างทางที่เราไปเอาน้ำค่ะนี่ ทางก็เป็นอย่างนี้ค่ะมีแต่ลูกรังเป็นแต่ป่า โอ้ ใส่ถังเดียว โอ้
เราวิ่งทุกวันทำไมมันไม่วิวแบบนี้ทำไม ประคองพวงมาลัยมันวิววิวหายวิววิวหาย
จ้ะ
พอผ่อนเหมือนจะยุดดู
อย่างนี้ต้องเอาน้ำออกก่อนไหม
ถังมันแตกมันต้องพลิกลงมาด้านนี้เลย
นี่
รอหาคนช่วยพักน้ำ
อ๋อ
เพราะว่า รถเปิดน้ำ
ต้องจอดช่วยเหลือเขาก่อนเดี๋ยวแป๊บ
เปิดน้ำ